สวัสดีค่ะ วันนี้เต็นท์ธนาภายนต์จะพามาดูรถ TOYOTA CAMRY 2.0G โฉมใหม่ ปี 2012 ค่ะ รถคันนี้ราคา 299,000 บาท รถสวยสภาพเดิมๆ ติดแก๊ส LPG อย่างดี ถังโดนัทประหยัดสุดๆเลยค่ะ ภายในสวยสะอาด เบาะหนังแท้สีดำ เครื่องดี ช่วงล่างแน่น ระบบไฟฟ้ารอบคัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ม่านหลังไฟฟ้าค่ะ มีกุญแจ 2 ชุด บุ๊คคู่มือครบ แม็กสวยยางใหม่ แอร์แบ็กคู่หน้า ABS มีกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมเลยค่ะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน รับประกันเครื่องเกียร์ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน 60 เดือน เดือนละประมาณ 6,900 กว่าบาท หรือผ่อน 72 เดือน เดือนละประมาณ 5,700 กว่าบาท ตลอดสัญญาเลยค่ะ หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สนใจติดต่อลองขับได้ตามท้ายคลิปได้เลยค่ะ